เฉลยคำตอบในช่วงที่แล้วครับสำหรับหนุ่มแท็กภรัณยูเล่นละครเรื่องแรกคือเรื่องธรรมะติดปีกนั่นเองเลยครับกลับเข้ามาอยู่กันต่อนะครับในรายการบันเทิงสมาคมในช่วงสุดท้ายแล้วครับช่วงนี้เราจะพาไปติดตามเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับของแบดบอยตัวพ่ออย่างหนุ่มแท็กภรัณยูครับล่าสุดก็มีการโพสต์ภาพลง IG นะครับคู่กับแอลกอฮอล์อีกแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยโดนเรียกตัวไปสอบแล้วนะครับครั้งนี้มีการโพสต์อีกไม่รู้ว่าหนุ่มแท็กจะกลัวหรือเปล่าไปถามหนุ่มแท็กภรัณยูกันเลยครับด้านหนุ่มแท็กภรัณยูล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงเรื่องโพสต์รูปแอลกอฮอล์ลง IG เพราะได้มาจากงานครับเจ้าตัวบอกว่าที่เก็บมาเพราะเป็นความเชื่อครับและไม่กลัวที่จะโดนเรียกตัวอีกและถูกหวย2งวดติดกันเป็นเพราะอะไรนั้นไปถามหนุ่มแท็กกันเลยครับ
คือที่โพสต์แอลกอฮอล์นี่คือผมได้ไปบวงสรวงมาครับ
ค่ะ
ละครทางช่อง3นะครับแล้วก็ผมก็ไปถามก่อนเวลาไอ้พวกที่ของบวงสรวงเนี่ยเขามีความหมายยังไงอะไรบ้างบางอันก็สับปะรดบางอันก็กล้วยจะได้ทำงานกล้วย
อา
ส่วนเรื่องเหล้าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเก็บไว้บูชาเนี่ย
อา
ก็จะเป็นล้างพวกล้างภัยล้างพิษนะครับผมก็เลยกลับเอาเก็บมาครับผมเพราะปกติเขาไม่เก็บมาครับผมก็เก็บมาครับ
อีก
ถ้าผมจะดื่มผมก็ดื่มครับพี่ครับพี่ไม่ต้องห่วงหรอกครับ
เราลงเรามีเจ้าหน้าที่ติดต่ออะไรพูดคุยไหมคะพี่แท็กคะ
ก็อยากโดนติดต่อเหมือนกันครับผม
เออเหมือน
ครับ ก็ครั้งนั้นโดนเรื่องเบียร์ครั้งนี้โดนเรื่องเหล้าก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ ครับ
แสดงว่าเราก็ไม่ได้ ไปเครียดกับ
คือ เอาตรงๆนะผมก็แค่โพสต์ขำๆสนุกสนานผมไม่ได้ไป
เออ
อยู่ดีเปิดฝาแล้วก็ดกหมดขวดมันก็ใช่เรื่องถูกต้องไหมฮะเราก็โพสต์เนี่ยเราไปบวงสรวงมาเราก็อยากเก็บไว้บูชาครับผมมันก็เป็นสิริมงคลต่อเราอย่างวันนี้ผมก็ขนุนกลับบ้าน
อา ค่ะ เออ อืม อา
ไปไหว้รถถูกหวย2 งวดติด
ครับพี่
ยังไงบ้าง
ผมว่ามันเป็นความบังเอิญมากกว่า
เออ
นะครับผมที่รถคันนี้ ให้โชคให้ลาภ
ค่ะ
นะครับผม
เป็นเจ้าพ่อแบบใบ้หวยไปแล้วค่ะพี่
อย่าเป็นเจ้าพ่อเลยครับผมว่าเอาให้มันสนุกครับเอาให้มันสนุกแล้วก็เอาให้มันขำๆครับอย่าไปจริงจังอะไรกับหวยมาก
อืม อืม
ครับผมสิ่งที่จริงจังคือการทำงานครับผมแล้วก็ตั้งใจเรียนครับ
ยังไงเอ่ย
เมื่อวานครับเมื่อวานได้มีโอกาสลงเสาเอกที่บ้านครับเพื่อจะสร้างบ้านข้างในวิลล่าครับ
อา ค่ะ
อันนี้ที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่ครับประมาณพฤศจิกายนนี้จะเสร็จแล้วครับ
อืมอันนี้ทุ่มไป
ก็บ้านก็เยอะเหมือนกันครับวิลล่าก็เยอะเหมือนกันฮะเดี๋ยวสิ้นปีนี้ก็ได้ไปแล้วครับอ๋อเรื่องผู้หญิงไม่มีครับ
หัวใจยังไงคะแบบ เออ
ตอนนี้ทำแต่งานครับ
เออเป็นโสดแล้วตอนนี้
ก็เป็นโสดครับพี่ครับ
ค่ะมีแวะเวียนไปจีบใครบ้างไหมคะพี่แท็ก
ไม่มีครับถ้าบอกตรงนะถ้าผมมีลูกเลยผมไม่แต่งผมบอกเลยจริงๆผมพูดอย่างนี้เลยจริง
ส่วนล่าสุดหนุ่มแท็กก็ทำบ้านใหม่นะครับรวมไปถึงรีสอร์ทของเจ้าตัวนั้นก็ใกล้จะเสร็จแล้วด้วยเลยครับส่วนหัวใจตอนนี้รับรองว่าโสดสนิทไม่มีใครมาดูแลหัวใจแน่นอนครับด้านสาวเมพิชญ์นาฏหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์รูปพวงหรีดลง IG ให้กับโรคจิตที่มาขู่สาวอ้ำพัชราภาและได้มีการมาก่อกวนเจ้าตัวอีกด้วยสาวเมย์ก็บอกนะครับว่าส่วนตัวไม่ค่อยกังวลครับแต่อยากให้เป็นคดีตัวอย่างเลยนะครับงานนี้
อ๋ออันนั้นลงขำๆเมื่อตอน ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่พี่อ้ำเขาโดนแบบคนบ้ามารบกวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คุยกันบ่อยตอนนั้นไม่ตอนกลางคืนเราก็เหมือนแบบ คนนี้เขาก็คงแบบเหมือนเราเริ่มให้ข่าวกันว่าแบบแจ้งตำรวจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นที่มีคนมาสัมภาษณ์แล้วเราก็บอกว่าเราก็ช่วยพี่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคิดว่าคนโรคจิตคนนั้นน่าจะได้ตามข่าวก็เลยเหมือนแบบมาก่อกวนไปด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีแบบขู่ฆ่าพี่อ้ำแล้วก็มีพาดพิงมาว่าคนต่อไปจะเป็นเราอะไรอย่างงี้ เราก็เลยรู้สึกแบบแต่ตัวเมย์ไม่ได้กังวลน่ะเมย์ว่าคนพวกนี้จะเป็นแบบเขาไม่สบายมากกว่าอะไรเงี้ยแต่พี่เขาคงไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเราก็คุยกันตอนดึกก็เลยหมั่นๆแล้วก็เลย <laughs> ลงรูปไปแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรค่ะตอนนี้คือแบบด้วยความที่ตำรวจปอทก็งานเยอะอะค่ะเขาก็ยังตามให้อยู่นะแต่ว่าเมย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะเร็วขนาดไหนในส่วนของพี่อ้ำก็ได้ยินว่าแบบเหมือนน่าจะรู้ชื่อรู้อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ไม่ทราบต้องถามทางพี่เขาแต่ยังไงก็คิดว่าคงไม่ปล่อยไว้อะค่ะอยากจะให้มันเป็นเคสตัวอย่างเหมือนกันว่าแบบเราคงไม่ได้เอาเรื่องอะไรเขาหรอกเนาะแต่ว่าก็อยากจะตักเตือนเขานิดนึงว่าอย่าทำแบบนี้เลยมันไม่ดีไม่ใช่แบบอยากจะขู่ฆ่าใครก็ขู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วไม่เฉยๆนะไม่ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ดาราทุกคนต้องโดนน่ะไม่ว่าจะคนเรียบร้อยคนดีแสนดีกี่คนก็โดนน่ะไม่ว่ามัน คนอยู่ในที่มืดอ่ะบางทีเขารักสนุกหรือเขาอยากจะเขียนอะไรก็เขียนจริงๆแล้วเราก็เหมือนพี่อ้ำอ่ะอยากจะว่าเราไม่สวยขี้เหร่เกลียดเราอะไรก็ได้แต่อย่าพยายามจู่โจมด้วยการเขียนเรื่องปลอมๆขึ้นมาแล้วทำให้คนไขว้เขวอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าลองคิดกับการถ้าเราเป็นเราอยู่ดีๆหาว่าเราไปขับรถชนคนตายอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่มีใครชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้โสดจนชินแล้วล่ะครับ และบอกว่ามีความสุขในชีวิตโสดมากกว่าหนุ่มๆได้ยินแบบนี้แล้วอกหักดังเปาะเลยแหละครับ ด้านไฮโซม่านฟ้าเจ้าตัวก็เผยว่าตอนนี้ธุรกิจตัวเองกำลังไปได้สวยเลยแหละครับ และกำลังจะมีธุรกิจใหม่อีกด้วย และงานนี้ยังลงทุนคนเดียวไม่มีหุ้นส่วนกับใคร ส่วนที่มีคนพูดถึงว่ารวยจริงหรือรวยปลอม งานนี้สาวม่านฟ้าจะตอบว่าอย่างไร ไปฟังจากปากกันเลยครับ
ตอนนี้ธุรกิจก็ดีค่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ
เป็นอะไรยังไง
ไม่บอกค่ะอุบไปก่อนเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
เป็นเกี่ยวกับของสาวๆหรือสวยงาม
เกี่ยวกับ
ของสาวๆเหมาะอย่างวัยอย่างเราๆว่า ลงทุนเยอะไหมตัว product ไม่เยอะมากค่ะ แต่ว่าในเรื่องของโฆษณาน่าจะเยอะค่ะ จะได้เห็นเมื่อไหร่น่าจะอีกไม่เกิน2เดือนค่ะค่ะ ตอนนี้คนก็เริ่มงงแล้วว่าทำธุรกิจอะไรกัน แต่ก็ยังมันก็น่าชัดเจนค่ะปลากระเป๋าก็เห็นชัดเจนกันอยู่ค่ะ แล้วก็มีธุรกิจตัวอื่น แล้วก็ตัวอื่นๆให้รู้กันอยู่แล้วนะคะ
ไม่แต่ยังมีกระแสข่าวว่าคนก็ยังสงสัยไหมคะว่าแบบเฮ้ยเรารวยจริงหรือเปล่าอะไรยังไงอย่างนี้
ค่ะ ณตอนนี้มันใช่ไหมคะ ถ้าใช่ก็จบนะคะ
เราได้อ่านคอมเมนต์พวกนี้บ้างไหมคะแบบ
อ่านค่ะแต่ว่าเรามองว่ามันเป็นเรื่องนานาจิตตังเนาะเราก็สนุกสนานไปไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะคิดมากปวดหัวนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำงานไม่ได้ด้วยอยู่อย่างงี้ดีแล้วค่ะทุกวันนี้อยู่ชีวิตก็มีความสุขมากแล้วอันนี้นอยไหมเหรอคะไม่นอยนะคะเข้าใจก็ยืนอยู่ตรงนี้ต้องเข้าใจค่ะตอนนี้ก็ ค่อนข้าง รู้สึกว่าแข็งแรงแล้วอะไรอย่างงี้
นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องความรักเหรอคะตอนนี้หัวใจก็ยังว่างอยู่ค่ะแต่ก็มีคน คุย คุยบ้าง
เห็นเราไปกับแก๊งเฟอร์รารี่บ่อยๆ
ใช
หนึ่งใน่นั้นมีหวานใจของเราไหมคะ
อย่าเรียกว่าหวานใจสิคะเอ๊ะยังไงเรียกว่าค่อยๆคุยดีกว่าคุยๆกันศึกษาดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะเพราะว่า เราก็ไม่อยาก มีเจ้าของตอนนี้เราอยากโสดๆอยู่อะไรอย่างงี้
ความโสดนี้นะคะ
ให้หนุ่มๆเสียดายเล่น <laughs>
อ๋อ แปลว่าตัวเลือกเยอะใช่ไหมคะ
ตัวเลือกเยอะไหมก็มีค่ะมันต้องมีเข้ามาอยู่แล้วค่ะเนาะเราทำธุรกิจด้วยเราอยู่แก๊งซุปเปอร์คาร์ด้วยอยู่แก๊ง Ferrari ด้วยมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
เป็นนักธุรกิจพันล้านใช่ไหมเอ่ย
นักธุรกิจพันล้านหรือเปล่าต้องไปถามเขาเอาเองว่าใช่หรือเปล่า
เจ้าตัวก็บอกนะครับว่าขอจบเรื่องนี้เพียงเท่านี้ครับเพราะหลักฐานก็เห็นกันหมดแล้วส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้ก็ยังโสดไม่มีใครครับปิดท้ายช่วงนี้ด้วยภาพยนตร์สุดฮาต้อนรับสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนะครับเรียกว่าในที่สุดก็ปล่อยตัวอย่างตามกันออกมาเรื่อยๆและนี่ก็คือหนังไทยภาคต่อเรื่องล่าสุดที่น่าจะมาสร้างเสียงหัวเราะต้อนรับวันสงกรานต์ได้เป็นอย่างดีครับสำหรับหลวงพี่แจ๊ส 4G ที่ถึงแม้ตอนนี้ซีรีส์หลวงพี่ไม่ได้อยู่ในการแสดงนำของเท่งหรือการกำกับของโน้ตเชิญยิ้มอีกต่อไปแต่ว่ามันก็ยังคงขยายจักรวาลออกมาเรื่อยๆครับจนมาถึงหลวงพี่คนล่าสุดอย่างหลวงพี่แจ๊สกับการกำกับของพจน์อานนท์ซึ่งแน่นอนว่าจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาตอนนี้ก็น่าจะรู้ว่าตัวภาพยนตร์ยังคงเป็นการทำหน้าที่เสริมสร้างความฮาเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าติดตามและสร้างความฮาในช่วงสงกรานต์นี้เป็นอย่างมากแต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเหล่านักแสดงกันเลยครับ
ครับผมก็เป็นงานรอบสื่อ
ครับผม
ภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่แจ๊ส 4G นะครับเป็นหนังฮาสอนธรรมะแฝงธรรมะเป็นอย่างดีนะครับลองมาชมกันดูกันได้นะครับ เพราะว่า ไม่ลองมาชมมาชมกันเลยนะครับ สนุกแน่นอนมันแรงครับในเรื่องมันจะบอกไงครับว่าเป็นหลวงพี่
แรงไวฮะ
4G เพราะว่าเวรกรรมเมื่อก่อนมันจะเร็วเหมือนติดจรวดแต่ตอนนี้เวรกรรมมันเร็วยิ่งกว่า 4G ครับคือหนังเรื่องนี้มันอาจจะไปสอนธรรมะโดยวิธีการใช้ตลกแบบเล่นตลกสอนแต่สอนแบบแนบเนียนมากต้องไปดูเพราะว่าขนาดท่านผู้ใหญ่ยังชอบเพราะว่าหนังเรื่องนี้ท่านยังบอกเลยว่าทำดีๆนะเพราะว่า มันสอนศาสนาจริงๆสอนให้คนรักศาสนานะครับต้องไปดูเพราะว่าเรื่องนี้ใครที่ ศาสนาทุกศาสนาดูได้หมดนะครับแล้วศาสนาพุทธเนี่ยคือพระเนี่ยเป็นอะไรที่เล่นยากมากแต่พอผ่านเซ็นเซอร์ปุ๊บโอ้สบายใจเราก็โล่งอกเลยตอนแรกแจ๊ดก็คิดเครียดเหมือนกัน
ครับผมเครียดเพราะผมกลัวไม่ได้ตังค์
นะครับ ไว้ไม่ใช่
ครับผม ผม ไม่จริงๆแล้วผมว่า คุณก่อนได้
มีส่วนไหนที่โดนตัดไหมไม่มีเลยแม้แต่ ฉากเดียวนิดเดียวก็ไม่โดนครับผม
ครับ ครับผมก็เอาอย่างนี้ดีกว่าผมอยากให้ชั่งน้ำหนักมากกว่าในฐานะที่ผมก็เป็นตัวแทนวัยรุ่นนะปกติทั่วไปที่แบบจะเก้ๆกังๆหน่อยบุคลิกแบบนี้หน่อยอะไรแต่ผมเรียกว่าสื่อสอนศาสนาในทางของบุคลิกผมแล้วกัน
พอห่มผ้าเหลืองเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับผม
นิ่งทันทีเลย
อีกแบบหนึ่งครับผมเขาฝากไว้ด้วยไม่มีฮะ
นี่
ไม่มีแน่นอนเดี๋ยวพี่นักข่าวลองดูไม่มีแน่นอนว่า
ไม่มีฮะ นะฮะ ครับ
ดูแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันถึงผ่านมาได้เพราะธรรมดาเรื่องพระเนี่ยเป็นอะไรที่ผ่านยากมากแต่เรื่องนี้ผ่านฉลุย
ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็การันตีเลยว่าถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวเขารับผิดชอบเอง
สำหรับหลวงพี่แจ๊ส 4G นะครับวันนี้เข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณอยากได้เสียงฮาพร้อมคุณธรรมไปติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เลยครับและนี่คือเรื่องราวในวงการบันเทิงทั้งหมดที่วันนี้เรานำมาอัปเดตกันนะครับสัปดาห์หน้านะครับยังอยู่กันต่อกับเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2559 นะครับเรามีสกู๊ปพิเศษมาฝากคุณผู้ชมอย่างมากมายครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ